เจ้าของนาเพิ่นว่ามาตรวจสอบให้แหน่ว่าซั่นเพิ่นพ้อหนูอยู่โคนนี่แหละครับพี่น้อง <laughs> ผมก็เลยได้ออกมาตามคำเรียกร้องของเพิ่น มาแล้วก็มาพ้อจังซี่ครับพี่น้องนี่ เป็นทางหนูครับนี่เป็นทางหนูนั่นแหละนี่ไปจังซี่เลย นี่ทางมานี่ เพิ่นที่อยู่เทิงโคนพุ่นละเทิงโคนพุ่นละ ทางออกมาเบิ่งทรงแล้วก็เป็นหนูน้อยเด้ครับพี่น้องนี่ ทางมาจังซี่นี่ เป็นหนูน้อยครับเป็นหนูน้อย นี่บ่ นี่เด้ ได้เลยพี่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  นี่ครับผม นี่เป็นลักษณะหนูน้อยครับกันแนวนี่ ที่เป็นหนู ขาเหียนขาต่ำไปสั้นล่ะครับ พี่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 มาพี่เลยพี่ โอ้ชัดเจนเลยครับพี่น้องนี่ครับผม ชัดเจนชัดเจน โอ้ก็สิได้จัดเพิ่นยุ่นแล้วครับสิลองเบิ่ง กว่าสิว่าลองเบิ่งคันเป็นหนูน้อยมันที่ถือกบ่วงเบอร์สิบสี่ผมบ่ละบาดนี่ <laughs> เอ้ยหม่องมันนั่นแหม่ บ่วงผมมันเป็นบ่วงเบอร์สิบสี่ครับ นี่ ห้อยขวดกินไม่ไหมครับห้อยขวดกินไม่ไหมเลยนี่ นี่ทางเพิ่น จัดครับจัดถือกบ่ถือกก็สิลองเบิ่งล่ะครับพี่น้องบาดนี้เอาเอาแล้วก็จัดเลยครับผม ถือกหรือบ่ถือกก็จัดซะก่อนล่ะครับพี่น้อง <laughs> นี่ลงนี่เลยครับผม นี่ครับวางไว้ลงมานี่ เดี๋ยวหูผลที่ถือกหรือบ่ถือกก็ได้ โอ้ย เมื่อยเอเลียเลยครับบาดนี้เอาเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีเรียบร้อยครับพี่น้องในการห่างหนูครับผมเป็นหนูน้อยนั่นแหละครับตามที่พาพี่พาน้องเบิ่งว่าคันนี่แหละครับซึ่งผมก็ได้ห่างไว้สองไม้ครับ ไม้หนึ่งก็เป็นไม้ที่ผมเอาให้พี่ให้น้องเบิ่งแหละผมก็ย่างมาหาเบิ่งอีกสาอยู่ใกล้กันนี่แหละครับนี่สาอยู่เลาะนี่แหละเป็นสองไม้ครับผมเป็นหนูน้อยคือกันเอาสิเป็นจังไดก็จังมาทารุ่นทาชมน้ำกันครับผม สิโชคสิมันบ่ <laughs> ความโชคความมันยังมีบ่นะแต่ว่าคิดว่าก็จักจักไหนดอกครับว่ามั่นใจเพราะว่ามันเป็นหนูน้อยและลวดผมมันเป็นลวดเบอร์ใหญ่ลวดเบอร์สิบสี่ เอาไปเที่ยวโชคมันก็ถือคือเก่าเหรอครับพี่น้องเดี๋ยวผมพามาลุ้นมาชมครับมื้อแลง
ก็ได้เวลาเวลาแล้วล่ะครับพี่น้องมาลุ้นมาชมไปนำกันครับผม ครั้งแรกที่ผมใส่ให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่นี่แหละ บ่วงก็ยังสักกระดืออยู่คือเก่าอยู่นี่บ่มีหยังครับ ไม่มีอะไรในกอไผ่ หลังหนึ่งก็อยู่นี่ก็บ่มีหยังครับผมเป็นบ่วงลั่นฟ้าวไปซื่อๆเอาเดี๋ยวผมจังสิมาปรับ โอ้ยคือเป็นทรงบ่คือล่ะครับพี่น้องเป็นทรงบ่คือเด้ครับ เป็นทรงมิดเลย ก็สิบ่คือซะซั่นแหล้วแนวนี่ผมว่า หลังนี้ก็บ่มีหยังครับ ยังอยู่ดี เดี๋ยวมาก็บ่มี หยังติ่งเลยครับ เป็นบ่คืออีหลีครับผมนี่หลังนี้ก็บ่มีหยัง หลังนี้บ่วงก็ยังสักอยู่คือเก่า อ่ะ เดี๋ยวมาพี่ก็ บ่วงก็อยู่ดีคือเก่านี่ลักบ่วงบ่เอ้ย ห่วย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 บ่แม่นแม่นอยู่บ่ครับพี่น้องบ่แม่นแม่นอยู่บ่เดี๋ยวเด้อนั่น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  อยู่ซื่อไฟผมครับ อยู่ซื่อไฟผมถือกแล้วถือกแล้ว แม่นแล้วแม่นแล้ว เดี๋ยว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 แม่นแล้วครับแม่นแล้ว เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อผมก็ไปพิสูจน์ก่อนครับ โอ้ตัวงามอยู่เด้ครับพี่น้อง ตัวงามอยู่ก็แม่นตามเว้าตามว่านั่นแหละ ตามเว้าตามว่าเป็น หนู ขาเหียนขาต่ำมันนะครับ ถือกอยู่ว่ามันสิบ่ถือก นี่ครับพี่น้อง นี่อยู่ซื้อไฟผม ส่วนอยู่ในหญ้านะครับ เรียบร้อยเลยครับบัด เอา มาแล้วแต้มหนึ่ง เดี๋ยวผมพาพี่พาน้องยามไปอีกเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมจังสิมาเอาเพิ่นดอก นี่ มันก็สิสวดลงมานี่ทีละนี่นี่ ทางเพิ่นลงมา เอาให้เบิ่งอีกกันนะเบิ่งหันมันชัดบ่ นี่แหละครับพี่น้อง นี่นี่นี่อยู่ใต้กอหญ้านี่ เป็น เอาไปเบิ่งต่อครับไปเบิ่งกันต่อ เลือกลังได้ละ ยามีอีกเติมครับ มันเป็นโพ้นอ้อมหนีไปเลยครับผม เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งเรื่อยๆผมก็ใส่ง่วยตื่นเบิดโอ้ย มันเขียดกันบ่ ค่อยรุ่นค่อยยามไปน้ำกันครับผมหลังนี้กะบ่มีหยังครับ เดี๋ยวผมจังสิมาปรับปรุงแก้ไข ให้พี่พาน้องยามไปเลย นี่ก็คือสิบ่มีหยังดอกเด้ครับหมายผม บ่เห็นหยังเลย <laughs> เอ้าบ่มีหยังครับ หลังนี้ก็บ่มีหยัง ไปไปไป อุ้ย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 อย่าล้มเด้ออย่าล้มเด้ออย่าล้มเด้อ บ่ได้ใส่ไว้เด้อครับทาง อุ้ยปูปลาน้าน้ำก็บ่มีดอกครับพี่น้องน้ำหอมตะมาเด้ครับนี่ ที่เห็นน้ำอยู่จังสิหอมตะฝนตกครับนี่ น้ำหอมตะหง จังว่าผมบ่ได้ไปใส่เบ็ดใส่ขวานตัว อืม นี่ก็พาพี่พาน้องยามเลยตัวนี้เอ้าว่ามันสิเบิดแล้วบ่ครับ <laughs> เบิดแล้วเบิดแล้ว อีกหลังหนึงบ่อยู่นี่ มิดครับมิดมิดบ่มีหยังหลังนี้ก็ได้เอามีแต้มเดียวนั่นล่ะครับเดี๋ยวผมจังสิไปปลดเอาครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพาไปยามผุดเลยอีกไม้สองครับผมเป็นไม้คุยสาผุดละ มาลุ้นมาชมกันต่อครับพี่น้องกับไม้คุยสาน้อยอยู่นี่ละ เบื้องทรงก็เป็นหนูน้อยคือกันนั่นแหละครับ เดี๋ยวมาแล้วคือว่ามีหยังบุล่ะ <laughs> หลัง นี่ครับผมเม็ดอิ่มซิมเลย จากนั้นผมก็สิพาพี่พาน้องเบิ่งตะลักบ่วงซื่อๆนั่นแหละครับนี่ก็บ่มีหยังดอก อย่างนั้นคันมัน จังใดผมจังสิมาปรับใหม่เนาะหลังนี้ก็บ่มีหยังครับผมนี่หลักบ่วงก็สักคือดืออยู่คือเก่า ห่วย ห่วงมาทางนี้ <laughs> หลักบ่วงก็คือสักอยู่คือดือเบิดชูหลังเหรอครับพี่น้อง บ่มีหยังเนี่ย นี่หลังนี้ก็ยังอยู่คือเก่านี่ หลังนี้ก็ดินั่นยังอยู่คือเก่า พุ่นหลังพุ่นก็ได้ ยังอยู่คือเก่าเฉย บ่แม่นสิบ่คือบ่ครับนี่สาม พญาเพิ่นก็อยู่นี่ก็ยังอยู่คือเก่านี่ ห่วย บ่แม่นนี่ครับหม่องนี้ เอ้ยว่ามันสิได้เติมกันบ่แม่นครับบ่แม่น หลังนึงอยู่นี่เลยบัด โอ้บ่มีหยังเปลี่ยนแปลงเลยครับหลัง โอ้มิดครับมิดมิดมิดไม้นี่มิดเลยบ่มีหยังเลย หลังนั้นก็เห็นหลักบ่วงอยู่นะ <laughs> แล้วมั่งครับไม้นี่ว่ามันสิได้เติมกันบ่มีหยังครับผมบ่มีหยังสรุปผลงานมีแต้มหนึ่งครับพี่น้องนี่ครับผม เป็นหนู ขาเหี่ยนขาต่ำไปสั่นล่ะครับ
สรุปแล้วก็มีแต้มเดียวแล้วครับพี่น้องที่แรกผมว่ายังสิบ่ถือจักตัวเลยใครอยู่ใครอยู่ครับพี่น้องใครอยู่ยังได้มีติดไม้ติดมือเขาเมื่อบ้านเมื่อซองน้ำอยู่ครับผม เอาจังทารุ่นมือเศร้าอีกครับพี่น้องบัดนี้ได้ตื้มกันจักตัวสองตัวนั่นนะครับ มาลุ้นมาชมกันต่อครับพี่น้องมาลุ้นมาชมกันต่อ สองโพ้นนี่แหละครับนี่สองโพ้นนั่นเสาไฟฟ้านี่ครับ อาจจะได้ลุ้นครับพี่น้องเช้านี่
มาลุ้นมาชมกันต่อครับพี่น้องเช้านี้สิเป็นจังไดจะมีตัวหรือเปล่าจะมีตัวหรือไม่หลังจากที่เมื่อคืนนี่ได้ไปแล้วตัวหนึ่งครับผม นี่แหละเป็นไม้นี่แหละนี่ ไม้ที่ผมใส่ให้พี่ให้น้องเบิ่งไม้แรกนี่ครับ เป็นจังได โอ้โห ผมเห็นบ่วงลมครับพี่น้องเห็น เห็นหญ้าเกี่ยว ไว้พี่แล้วครับนี่นี่ผมใส่ไว้พี่ผมจำได้อยู่ นี่ นี่ไม้ผมเหียลง นี่ไม้ผมเหียลง นี่เป็นห้อยหญ้ามุนพี่ เรียบร้อยครับเรียบร้อยเรียบร้อย มาแล้วครับแต้มแรกเด้อพี่น้องแต้มแรกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมที่ค่อยๆครับ ค่อยๆครับค่อยๆ นี่เด้อครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับแต้มแรกมาแล้วครับผมแต้มแรกแหกหมานเป็นหนูขาเหียนขาต่ำคือกันครับผมเป็นรุ่นเดียวกันกับซุ้มเมื่อคืนนี่แหละครับ เอามาแล้วครับหลังนี้กับบ่มีหยังบ่วงสักดื้ออยู่ เดี๋ยวผมสิหาเจ้าแต่ บ่วงล่มครับกันบ่วงล่มหรือกอหญ้าติงก็แม่นรวดเอ้าหลังนี้ก็แม่นอีกแล้วครับหลังนี้หลังนี้ต่อกันมานี่ นี่ ไม้หญ้าหมุนอุ้ยปุ้ยไม้กัดหญ้าบ่วงบ่เห็นแต่ว่าอยู่ไสล่ะครับบัดนี้อยู่ไส คือบ่ได้ยินเสียงหยัง คือบ่มีเสียงติงหยัง ไปจังไดมาจังได คันขาดบ่น่าสิแม่น อุ้ยผมก็ตื่นเบิด อู้ แม่นแล้วครับแม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้ว แม่นแล้วแม่นแล้วได้ได้เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เห็นแล้วครับพี่น้องเห็นแล้วใจร่มๆครับใจร่มๆใจร่มๆแต้มสองมาแล้วครับ นี่ครับพี่น้องนี่นี่ นี่นี่นี่เพิ่นมาลีอยู่นี่ครับผม มาแล้วครับแต้มสองสวยสวย รุ่นเดียวกันเลยครับบาทนี้เอาสองแต้มมาแล้วครับบวกกับแต้มหนึ่งเมื่อคืนนี่เป็นสามครับผมเอาหลังนี้ก็บ่มีหยังครับ หลังนี้ก็บ่มีหยัง บ่วงก็ยังอยู่คือเก่า หลังนี้ก็คือเก่าครับผม นี่ได้อยู่นี่ครับผมเมื่อคืนนี่ ได้อยู่นี่ได้อยู่นี่เมื่อคืนนี่นี่ นี่ผมเอาบ่วงหลังหนึ่งมาใส่นี่ก็บ่มีหยังครับผม หลังหนึ่งผมตื่นเขียดอีโมอยู่นี่ <laughs> เอาก็บ่มีหยังครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เป็นจังได สองหลังอยู่นี่ บ่มีหยังครับผมบ่มีหยัง นี่ เฮ้ยนี่นี่ ทางที่ได้เติมอีกสาม บ่มีหยังเอ้าหลังนั้นก็บ่มีหยังครับผมเอาเดี๋ยวผมขอไปเก็บเอาก่อนครับพี่น้องสองแต้มครับไม้นี่เดี๋ยวไปรุ่นอีกไม้หนึ่งครับผมนั่นนั่นนั่นสานั่นเด้อนั่นสานั่นอยู่ตัวกันครับสากกไม้ที่เหลียวเห็นอยู่ กกไม้อยู่ข้างเสาไฟฟ้านี่แหละเดี๋ยวไปหั่นตัวครับไม้สอง ปลดอดทนอดโทมาแล้วเรียบร้อยครับพี่น้องสองครับพี่น้องสองว่าหันนี่เดี๋ยวมารุ่นมาชมไม้นี่กันต่อครับผมนี่ครับผมเป็นไม้สานี่ครับ ไม้สาอ้อยเนาะอยู่นี่แหละครับผมเป็นไม้สาหน่อยเมื่อคืนนี่บ่ได้จักตัวครับหม่องนี้เดี๋ยวมารุ่นมาชมครับเช้านี้สิเป็นจังไหนโอ้โหโอ้โหโอ้เอาละเด้ครับพี่น้องเอาแล้ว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  เอาแล้วครับผมเอาแล้ว นี่นี่นี่ ผมก็ตื่นเบิดครับพี่น้องนี่ทางเข้ามาสาที่แรกเลยนี่ข้าเว้าแต่น้ำพีน้ำนองอยู่งวกมาแล้วเพิ่นดิ้นเพิ่นห้องครับผม นี่นี่นี่เพิ่นอยู่ในอาการสงบแล้วครับผม อยู่ปลายนิ้วผมครับดำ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  นั่นครับพี่น้อง เรียบร้อยเลยครับผมเรียบร้อยเลย แต้มสามครับแต้มสามมาแล้วเมื่อคืนนี่บ่ได้จักตัวครับอยู่นี่เช้านี้เพิ่นมาพลาดเลยบาดนี้เอาหลังนี้ก็บ่มีหยังครับบ่วงสักคือเก่า หลังนี้ก็อยู่คือเก่าครับผมบ่วงไม่มีอะไร เดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้อง เบิ่งตั้งแต่บ่วงหลังใดมันล่มมันล่ะครับ หลังใดถือก หลังใดบ่ถือกมันซูนมันพานไปผมก็จังสิ มา ปรับใหม่หลังนี้ก็บ่มีหยังครับผม หลังนี้ก็ไม่มีอะไร หลังนั้นก็ไม่มีหยัง สามพญาอยู่นี่เนี่ยเป็นจังไงสามพญา บ่มีหยังครับผมมีแต่บ่วงมึงมีแต่หนูมาซูนไปซื้อครับมาซูนมาพานบ่วงไปซื้อๆก็คือจังว่าผมเว้าผมว่านั่นแหละบ่วงผมมันไง มันซูนมันพานไปซื้อๆครับพี่ เฮ็ดบ่วงขึ้นมาจังสีเลย เฮ็ดบ่วงขึ้นมาจังสีเลย เอา ก็คือสิมีแต้มเดียวละครับเบื้องทรงแล้ว หลังนี้ก็บ่มีหยังซื่อๆเลยบ่ซูนบ่หยังเลย ไม่มีอะไรครับ อยู่นี่เลย หลังหนึ่งสุดท้ายเอ้ยบ่มีหยังครับผมนะ ไม่มีอะไรสรุปผลงานเช้านี้มีสามหางครับผมมีสามหางหมานสุดยอดจริงๆครับผม เกินคาดครับพี่น้องเกินคาดความหมานหมานเกินคาดอีหลีครับผมว่านึกว่าฝันว่าสิหมานขนาดนี้เลยครับโอ้สุดยอดสุดยอด สามแต้มครับเช้านี้พี่น้องมีผลงานให้รับชมสามแต้มสวยๆครับเป็นหนูขาเหียนขาตั้มครับผมกับอีกเมื่อคืนนี่แต้มหนึ่งเป็นสี่ผุนได้บาทนี่ครับเอาถือว่าประสบผลสำเร็จครับผมกับการหางหนูไปนี่นะครับผมก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆครับในการติดตามรับชมช่องของหนุ่มอีสานหากินมันเนาะครับเนาะก็ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจฝากหักแพงเมืองแงงคือเก่าละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม สีแดงโง่โค้งเต้าคืนพระนครครับผม